พี่น้องสวัสดี FC ทุกคนจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนครับ พบกันอีกแล้วกับนัดต้อมเกษตรหรรษาชาแนลครับ
กะมื้อนี้สิพากันเข้าสวนเนาะค่ะเนาะพี่อันพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ หยุดงานหยุดการหยุดงานก็สิพากันมาเข้าสวนมาหยังเฮาก็สิมาเอาหญ้าบักหุ่ง
ครับ
นี่อุปกรณ์ก็คือมีดอีโต้จ้ะสิพากันมาเอาหญ้าบักหุ่งแม่นบ่หญ้าบักหุ่งหกบ่
หกครับ
หกเพิ่นว่าหกก็หกอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดก็ร้อนเนาะ อันนี้พาเฮาพากันนั่งเซาเมื่อยอยู่จ้ะ ก็สิมาเอาหญ้าบักหุ่ง
หญ้ามันหกหกอีหลีนั่นน่ะ
กะ สิพา FC มาเอาหญ้าบักหุ่งมาเบิ่ง หกบ่หกเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็พากันนั่งพักอยู่มันร้อนแดด
มันร้อน
ร้อนก็เลยพากันนั่ง
มันบ่มีฮ่มเนี่ยครับนี่มัน
ฮ่มก็บ่มีจ้าพอดีอันนี้อยู่ใต้ต้นน่ะบักสีดาพากันนั่ง
<laughs> มีแต่หญ้า สุกิไป ไปดิ
ต้มยำ
ต้มยำ
มื้อนี้ น้องต้อมก็สิมาอัดคลิป ให้พ่ออัน FC เบิ่ง ค่ะ เอาหญ้าบักหุ่งเนาะ บรรยากาศจั่งใด มาเบิ่งบรรยากาศ
ว่าง่ายๆก็รีวิวล่ะครับ
มาวิวบ่เบิ่งวิว สวนบักหุ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เวลานี้ก็9 โมง 10 โมงแล้วแดดร้อนบ่บ่ร้อนเนาะจ้ะเนาะ ก็สิพา FC มาเบิ่ง นี่มันกำลังนั่ง
ถ้านั่งตากแดดก็ร้อนครับ ถ้านั่งในฮ่มก็เย็นครับเพราะลมมันพัด
อย่าลืม FC พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมนัทเกษตรหรรษา ชาแนลนำแหน่ ค่ะ ให้เป็นกำลังใจ ให้ต้อมนัทนำแหน่สิได้เฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่งต่อๆไป แม่นบ่
แม่นครับ
ถ้าเกิดพ่อแม่อัน FC บ่เบิ่งเฮาสิเฮ็ดคลิปให้ผู้ใดเบิ่งแม่นบ่
ครับ
ครับ เฮาก็สิเฮ็ดถ้าเกิด FC เบิ่งเฮาก็สิเฮ็ด อัดคลิปให้ FC เบิ่งตลอดเนาะค่ะเนาะทุกคลิป สิบ่พลาด เนาะค่ะ อันนี้ตุ้มหูมายุคนี้เนาะค่ะสิปีใหม่แล้วค่ะ FC เบิ่ง สิปีใหม่แล้ว
จั่งใดเอาต้นอิหยังมาใส่ต้นไม้อิหยัง
อันนี้ต้นคริสต์มาสค่ะคริสต์มาสเห็นบ่งามบ่ค่ะ
มาใส่หู
สิปีใหม่แล้ว
ไปครับลุยครับผมกลางป่า
กะสิพาพ่อแม่อัน FC ไปเบิ่งเนาะค่ะ
นั่งหลายงานบ่แล้วครับผม
มาที่นี่กะ ลุยค่ะลุยกันค่ะ